ครับสวัสดีครับวันนี้มาชมการเขียน portrait นะครับต้นฉบับเป็นภาพขาวดำมาเขียนเป็นภาพสีนะครับ ตอนนี้กำลังลงสีหมวกนะครับ เป็นการเขียนสีน้ำมันบนผ้าใบขนาด 80 คูณ 100 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้เขียนสีหมวกเป็น ลักษณะภาพ คล้ายๆกับทหารหรือตำรวจ นะครับ สมัยโบราณสมัยเก่านะครับเพราะว่าสมัยนั้นภาพสีไม่มี เป็นการจินตนาการของศิลปินที่มาเขียนออกมาเป็นสีครับ อันนี้ลงสีรวมๆเขียนสีหมวกก่อนครับ เป็นการเขียนสีน้ำมันนะครับ เขียนสีหมวกลงรวมๆนะครับ เป็นหมวกทหารหรือตำรวจนี่แหละผมก็ไม่แน่ใจครับ เพราะสมัยนั้นก็จะเป็นลักษณะเหมือน หมวกออกเขียวๆขี้ม้าหน่อยนะครับเขียว เข้มๆหน่อยนะครับ ลงรวมๆก็ค่อยมาเก็บรายละเอียดทีหลังครับ เสร็จจากหมวกก็จะมาเขียนผมนะครับ ผมที่อยู่ด้านข้างของใบหน้านะครับ ตอนนี้เก็บรายละเอียดหมวกนะครับเขียนสีผมก่อนนะครับ ลงสีรวมๆก่อน สีดำออกน้ำตาลนิดหน่อยนะครับ ให้มีบรรยากาศ ยังไม่ ชัดเจนเป็นการลงสีรวมๆก่อนนะครับ เสร็จจากนี้ก็ลงเงาของใบหน้า ลักษณะแสงจะเข้าซ้ายมือเราครับ ขวามือจะเป็นเงานะครับในขวามือก็จะมีแสงรีเฟล็กด้วยนะครับ เขียนเงา เขียนให้เกิดปริมาตรให้ หน้ายื่นออกมาจาก เฟรมนะครับ ให้เป็นมีมิติมีปริมาตร คำนึงถึง anatomy ความเป็นกล้ามเนื้อนะครับ ลงเงารวมๆก่อนนะครับ ยังไม่ได้เกลี่ยเข้าหากัน เสร็จจากเงานี้ก็จะลงแสงที่เป็นแสงกลางๆนะครับ แสงกลางๆก่อน เขียนให้ มี มิตินะครับ สีน้ำมันข้อดีอย่างหนึ่งก็จะเขาจะแห้งช้านะครับ สามารถเก็บรายละเอียดเกลี่ยได้นะครับตอนนี้ลงแสงกลางๆรวมเสร็จ นะครับ ต่อไปก็จะ ลงแสงที่เป็นแสงไฮไลท์ ให้เกิดมี ความชัดเจนขึ้นมานะครับ แสงไฮไลท์เสร็จ ลงลงแล้วก็ แทรกสีบรรยากาศเข้าไปนะครับ ให้มีความกลมกลืนให้มีระยะ ใบหน้ามีระยะ ใกล้กลางไกลนะครับ มีความเป็น มิติขึ้นมาครับ ตอนนี้กำลังลงเงาเน้นเพื่อให้หน้ายื่นออกมาจาก คอนะครับ เป็นการลงรวมๆก่อนยังไม่ได้เกลี่ยยังไม่ ได้ แทรกสีนะครับ เพิ่งเขียน เมื่อเช้านะครับเขียนวันเดียวใบหน้าก็เสร็จนะครับ เสร็จก็เก็บรายละเอียดขั้นสุดท้ายของใบหน้านะครับ ให้มีความปราณีตให้เกลี่ยให้กลมกลืนกัน นะครับ เกลี่ยให้กลมกลืนกันขอบคุณมากครับ